ช่วงนี้นะคะหน้าฝนฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะเวลาที่จะออกไปไหนก็อย่าลืมพกร่มไปด้วยนะคะแต่ว่าร่มแบบนี้ก็คงไม่ไหวนะคะกันฝนไม่ได้แล้วก็ก็ขอส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบภัยอุทกภัยนะคะขอให้พ้นจากวิกฤตนี้เร็วๆเลยนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะวันนี้แม่ค้าก็มีเสื้อใส่สบายๆในชีวิตประจำวันมานำเสนอนะคะเสื้อรุ่นนี้เราเคยนำเสนอไปแล้วแต่ว่ารอบนี้สีมาใหม่ค่ะนั่นก็คือเสื้อของยี่ห้ออินกะออยชุด อย สี่สิบแปดค่ะคุณคุณเรามาดูกันนะคะว่าสีมาใหม่มีสีอะไรบ้างและคุณสมบัติเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนอื่นขอวางร่มกับกระเป๋าก่อนนะคะไม่ไหวค่ะเมื่อยมาค่ะเป็นคุณแม่สายช้อปปิ้งนะคะเสื้อรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเหมาะกับการช้อปปิ้งหรือว่าออกไปข้างนอกหรือว่าใส่อยู่บ้านในชีวิตประจำวันก็คือเหมาะมากๆนะคะเป็นผ้าลินินผสมฝ้ายซึ่งคุณสมบัติของผ้ารุ่นนี้คือคือบางเบาใส่สบายนะคะพริ้วเนี่ยเห็นไหมคะแล้วเวลาใส่มันจะไม่ร้อนนะคะเป็นคอเชิ้ตแบบนี้กระดุมหน้านะคะเป็นปกเชิ้ตแล้วที่สำคัญชอบมากๆตรงนี้คือแขนสั้นค่ะคุณเออมันเหมาะกับหน้าร้อนหรือว่าร้อนอบอ้าวเวลาที่ฝนจะตกแบบนี้เลยนะคะแล้วเป็นทรงเข้ารูปนิดหน่อยเป็นเสื้อที่ใส่สบายๆเราทำไซส์มาเผื่อให้กับคุณคุณเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างจะยกตัวอย่างแบบนี้นะคะว่าปกติรุ่นนี้จะมีเบอร์ตั้งแต่เบอร์สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหกถ้าสมมุติว่าเสื้อเบอร์สี่สิบเขาจะเผื่อไซส์ก็คืออกหน้าผ้าจะอยู่ที่สี่สิบสองถ้าเสื้อเบอร์สี่สิบสองอกหน้าผ้าจะอยู่ที่สี่สิบสี่อะไรประมาณนี้จะเผื่อสองไซส์ดังนั้นคุณไม่ต้องเผื่อเลยค่ะเวลาที่คุณเอาไปใส่ก็คือใส่ได้เลยสบายๆชิลๆความยาวของเสื้อรุ่นนี้นะคะก็ต้องบอกว่ายาวไม่มากแต่ก็เป็นความยาวไม่มากแต่ว่าใส่แล้วมันออกมาน่ารักนะคะก็คือยาวประมาณยี่สิบสองถึงยี่สิบสามนิ้ว ยี่สิบสองจุดห้าถึงยี่สิบสามถ้าเป็นเบอร์ที่ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะแล้วสีเรามีสีอะไรมาบ้างเดี๋ยวดูกันเลยค่ะสีมาใหม่ก็ต้องบอกว่าแบบในหุ่นเลยค่ะสีมาใหม่แบบในหุ่นเริ่มจากสีเขียวก่อนนะคะตัวนี้เป็นเขียวที่แบบว่า ใส่แล้วสดใสสว่างไสวอะค่ะคุณตัดกับลายดอกที่มันสวยคลาสสิกแบบนี้สีนี้ใส่แล้วสดใสนี่เขียวนี้สวยมากเลยค่ะนะคะชอบนะคะอ่ะสีเขียวนี้นะคะสีที่หนึ่งสีมาใหม่อีกสีหนึ่งก็คือสีส้มค่ะคุณสีส้มนี่ก็โดดเด่นมากๆเวลาใส่เห็นแต่ไกลเลยค่ะนี่คือก็สวยเหมือนกันนะคะสองสีนี้มาใหม่ส่วนสีเดิมสีคลาสสิกนะคะก็คือสีชมพูสีนี้ก็คือสวยหวานคลาสสิกคุณ รอบนี้เรามีมาสามสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนไซส์เมื่อกี้แจ้งไปแล้วนะคะ แล้วก็ราคายังคงเดิมค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าไกลเก็บปลายทาง เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ คุณจะเอาไปใส่ match กับกระโปรงใส่สบายๆ หรือว่า เราขายกระโปรงใหม่ไปแล้วใช่ไหมรอบที่แล้ว ใส่กับกระโปรงใหม่ก็สวยนะคะ หรือว่าจะใส่กับกางเกงแบบเนี้ยยืดๆสบายๆ ใส่กับกางเกงยีนก็เหมาะกางเกงอะไรก็ได้เลย แล้วก็พร้อมไปช้อปปิ้งออกไปเที่ยวไปเจอเพื่อนๆกันค่ะ ไปค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วเดี๋ยวดูภาพนิ่งนะคะ ไปค่ะ